ก็สุดแล้วแต่ดาวช่วยบอกฉันที
สวัสดีทุกคนในฮอด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครช่วยลองได้ช่วยได้นะครับ อาจจะดูไม่แค่และนิ่งไป เป็นเหมือนกับคืนที่ซัดเข้าไฟอยู่ซ้ำๆแค่นั้นไม่มีอะไร
แต่ในใจคำถามมันมากมาย ว่าฉันต้องทำอย่างไร เมื่อเจอกับเธอต้องสู้กับความหวั่นไหว
เธอเหมือนดาวที่ส่งลงมาบนคลื่นธรรมดาอย่างฉันแล้วให้ใจที่ไว้วันมันนานแสนนานต้องทำอย่างไร
ก็สุดแล้วแต่ดาวช่วยบอกฉันที ว่าฉันควรทำอะไรต่อกับใจดวงนี้ที่รักเธอหมดใจ
แต่สมองมันช้าไม่กล้าพูดไป แล้วดาวต้องการยังไง บอกได้ไหมคืนนี้แล้วแต่ดาวกระซิบบอกที ไม่ว่าดาวทอแสงไปที่ใด จะขอเป็นคืนอยู่ใต้ดาวคอยเฝ้าและมองตรงนี้ไม่เปลี่ยนไปไหน
เธอเหมือนดาวที่ส่องลงมาบนคลื่นธรรมดาของฉันแล้วให้ใจที่ไว้วันมานานแสนนานต้องทำอย่างไร
อ่าทุกคนพร้อมกัน ก็สุดแล้วแต่ดาวช่วยบอกฉันที ว่าฉันควรทำอะไรต่อกับใจดวงนี้ที่รักเธอหมดใจ แต่สมองมันช้าไม่กล้าพูดไป แล้วดาวต้องการยังไงบอกได้ไหมคืนนี้เราแต่ดาวกระซิบบอกที ฮุกสุดท้ายแล้วนะครับ พร้อมกันครับ
ก็สุดแล้วแต่ดาวช่วยบอกฉันที
ว่าฉันควรทำอะไรต่อกับใจดวงนี้ที่รักเธอหมดใจ
แต่สมองมันช้าไม่ก ลาพูดไป
แล้วดาวต้องการยังไงบอกได้ไหมคืนนี้แล้วแต่ดาวกระซิบบอกที ครับผมขอบคุณครับ ครับ
โอ้โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกคนที่ช่วยรอนะครับผม
ครับผมก็แนะนำตัวอีกรอบแล้วกันนะครับผมอ่า
ครับ ครับ อันนั้นตัวครับ
ครับผม dunknatachai นะครับผมอ่า
ครับผม จุงอาเชนนะครับผม
อ่า
ครับก็วันนี้พวกผมก็ตื่นเต้นมากครับผมวันนี้ <laughs> อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะครับ
อ่า
อ่าทุกคนเก่งมาก <laughs>
อ่าตอนแรกตอนแรกก็ตื่นเต้นมากนะครับแต่แบบกำลังใจดีแบบนี้ก็หายตื่นเต้นเลยนะครับผมก็ครับผมอย่างแรกก็ขอขอบคุณ Cat Award นะครับผมที่ชวนพวกเราวันนี้นะครับมาร้องเพลงในวันนี้นะครับแล้วก็ครบรอบ สิบหก ปีนะครับก็ขอให้ Cat Magazine นะครับอยู่กับพวกเราหรือว่าคนไทยหรือว่าวงการในประเทศไทยนะครับก็นานๆปังๆนะครับไม่ว่าจะไปเล่นใหม่นะครับขอให้ยอดแบบสูงๆทะลุฟ้าไปเลยนะครับผม
ครับผมขอให้แคทอยู่ด้วยกันกับเราไปนานๆเลยนะครับผมดังๆปังๆแบบนี้ตลอดไปเลยนะครับผมครับ
ครับผม จะบอกว่า คืนนี้ยังไม่จบเท่านี้นะครับผม มีคำถามครับ สรุปเราเป็นอะไรกันอะ เป็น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 เพื่อนเป็นเพื่อนไหม
เป็นเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนครับผม
อ่างั้น งั้นก็เพื่อนกับเพื่อนนะครับ